เสียงสลากร อุทิศทุ่มเทกายใจ ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ ท่าน ชีวิตจริง มันร้าย
พี่น้องชาวรือเสาะณวันอาทิตย์ที่10 ครั้งทุกท่านเสร็จสิ้นในช่วง และ บรรดาคณะในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยหน้าที่
มาด้านนี้เลยลูก
ตั้ง
นั่งได้เลยไม่ต้องอีกสองคนนะ
ลงทะเบียนในส่วนของ
เดี๋ยวลูกเต้น
กำหนดการจะกระทำพิธีการคณะรายงานต่อท่านพิธี ในลำดับต่อไปท่านแพร และข้าราชการตำรวจ
ก็ได้ลูก
นะครับ โดยเมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2556 นะครับ เวลาประมาณ 10.30 น. 2 พฤษภาคม 2548 เหมือนกันนะครับ เวลา 14.00 น. เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2550 พวกต่อนะครับ
ประธาน พร้อมกับทางคณะกรรมการ หาฤกษ์เป็นการ เมื่อท่านมาถึงครับทุกท่าน วันนี้ท่านก็ได้สันติสุข ยินดีต้อนรับท่านสุพนัท ยติ ยินดี ในการที่ท่าน และท่านก็จะได้ พบปะ กับบรรดาเพื่อได้แสดงเชิดชู คุณงามความดี ของท่านครับ บริหารราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ตามของเราทุกท่านปะกับท่านผู้มีเกียรติพี่น้องของเรานะครับภายในเต็นท์และบริเวณร่มไม้ณ
สิรันทวิเนติ ท่านประธาน ในพิธี ท่านรองเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่เคารพ กับผมนายธีระอัครมาศในนามของคณะกรรมการดำเนินการ จัดตั้งปฏิมานุสรณ์ พลตำรวจเอกจักรกฤษณ์ วงศ์พรหมเมศ และพี่น้องประชาชนชาวรือเสาะขออนุญาต กราบเรียนรายงานความเป็นมาของพิธีการวางพวงมาลา เพื่อเชิดชูคนดีวีรบุรุษชุมคือสิบตำรวจเอกปิยะภูพันธ์เวอร์ มีมากมายและเป็นที่ประทับใจ พื้นที่ใกล้เคียง คณะ เพื่อนร่วมในโอกาสนี้คณะทำงานขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี วันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวสดุดี และ ทำพิธีวางพวงมาลา พลตำรวจเอกจักรกฤษณ์ วงศ์พรหมเมศ
30นะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยากกราบเรียนว่าหลังจากได้รับการติดต่อจากพี่ติ่งพี่ธีระบอกว่า วันที่ 15จะมีวิธีการวางพวงมาลาเพื่อรำลึกถึงคนคนหนึ่ง ที่ต้องเสียชีวิตเพื่อบ้านเมืองชาย วันนี้ตอน 9 โมงเช้าที่นครศรี ผมยอมตัดญาติ แต่ไม่ขาดมิตรก็คือมาที่นี่รัฐ ภาคเอกชน ทั้งข้าราชการส่วนกลางส่วนท้องถิ่นและภูมิภาค เพราะคิดถึงคุณความดี ของคนคนหนึ่ง เคยอยู่ตำรวจภูธร สังกัดลำใหม่ พี่น้องชาวลำใหม่รักท่านมาก หลายหลายครั้งท่านถูกปองร้ายให้เป็น กรา ภาพวันนี้อาจไม่เกิดก็ได้ แต่ท่านมาต้องเสียหลายชีวิตปกป้องพี่น้องชาวรือเสาะ นะครับเป็นคุณความดีอย่างหนึ่ง ลำใหม่วันนั้น ภาพนี้ไม่เกิดก็ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นของท่านจักรกฤษนั้นผมอยากเรียนฝากพี่น้องตำรวจว่า วันนี้ผู้กับการตำรวจภูธรตากใบ มาเจอผมที่นี่ผมก็ตกใจมาได้ยังไงบอกเป็นเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกัน นี่คือแบบอย่างที่ดีเช่นเดียวกันนะครับท่านอยากจะฝากพี่น้องตำรวจว่าการสูญเสียครั้งนั้น ทุกคนเสียใจครับครอบครัวเสียเพื่อนร่วมงานลูกวันหนึ่ง15 มีนาคมปี 58ลูกหลาน ได้รับทุนการศึกษาเนื่องจากวันรำลึกถึงท่าน วีรบุรุษจักริดวงศ์ประเมศวันนี้ ลูกหลานรับทุนวันนี้ก็เช่นเดียวกันจะต้องทำความดีอย่างเช่นท่านจักริด ที่ทุ่มเทเสียสละเพื่อบ้านเพื่อเมืองเพื่อชุมชนเพื่อคนที่รือเสาะ ผมพอฟังจากท่านธีระมีนศักดิ์กับคุณสันทนีไปเจอที่นะที่ยะลา บอกว่าปีนี้กรรมการหาทุนได้15 ทุน เพื่อมอบกับเยาวชนทั้งหลายอารือเสาะแต่จากที่กรุงเทพครับ ไม่กล้ามาจากที่นี่ แต่ตรงนั้นผมอยากจุดประกายว่าอยากขายความคิดพี่ธีระว่า ในปีต่อไปถ้าจัดงานคืนสู่เหย้าชาวรือเสาะขอทุนการศึกษาเถอะครับ ให้ท่านจักริดเป็นคนได้มีกัน เอาวันนั้นเป็นจุดกำเนิดของการทำความดีกับพี่น้องชาวเสาะทั้งมวล วันนี้ท่านนายอำเภอรือเสาะไม่มามอบอำเภอมาอยากจะฝากตัวแทนนายอำเภอไปด้วยว่า งานนี้ไม่ใช่งานศาสนานะครับเป็นงานยกย่องวีรบุรุษคนคนหนึ่งเพื่อให้ทุกฝ่ายทุกส่วนทั้งภาครัฐและเอกชน ต้องมาร่วมมือกันในการที่เชิดชูคนดี ศรีรือเสาะนะครับเกิดจากความคิดต่างกัน มีคนกลุ่มหนึ่งนะครับคิดต่างจากเรา บอกคิดต่างแทนที่จะมาพูดคุยกัน กลับไม่คุยครับ ใช่ให้เป็นแบบอย่างที่ดี อยากจะฝากเอาความคิดวันนี้ทั้งพี่น้องไทยพุทธและมุสลิม ทั้งเชื้อชาติจีนเชื้อไทยและชาติมลายู ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยเราเป็นพี่น้องกัน เราไม่ได้มีความคิดแตกต่างอย่างนั้นและฝากน้องๆพี่น้องมุสลิม รัฐบาลรัฐสยามเนี่ยนะครับไม่เคยดูหมิ่นดูแคลนพี่น้อง มุสลิมแม้แต่ครั้งเดียว ที่ทั่วประเทศเรามีมุสลิม10 กว่าล้านคนเรากว่า15 ล้านเนี่ย ถ้าทั้งประเทศพี่น้องมุสลิมคือคนกลุ่มน้อย แต่ตอนที่นี่ สายภาคใต้2 ล้านกว่าคนเนี่ย มุสลิมมี1.8 ล้านแต่พุทธมี200,000ไทยพุทธกลับเป็นชนกลุ่มน้อย ฝากพี่น้องชนกลุ่มใหญ่ ดูแลชนกลุ่มน้อยด้วย นะครับอย่าเหตุการณ์เกิดขึ้นกับพลตำรวจเอกจักริดวงศ์ประเมศ อย่าเกิดขึ้นอีกต่อไป คิดต่างกันได้แต่อย่ามาฆ่ากัน พี่น้อง มุสลิมฟังนะครับว่าบ้านนี้เมืองนี้ไม่เคยกีดกัน มุสลิมแต่ส่งเสริมต่างหาก ถ้าหากว่ารัฐบาลสยามกีดกันมุสลิม คนที่ชื่อวันหมุรทา ไม่มีโอกาสได้เป็นประธานรัฐสภาแน่นอน
อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้
ลำดับต่อไปเด็กหญิงสิรินาถใจแพ้วครับ
รือเสาะนะครับจะได้มอบ เงินบริจาค
ลำดับต่อไป เรียนเชิญนะครับท่านประธานพบปะนะครับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับได้นำเรียนให้ ได้รับทราบ
จากพิธีวางพวงมา
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธัมมิวะโต นายโยธัมมวิธินาจิตวามุนิปัสมาสภูตังสาวังพิจากรรมวิธินาจิตวาเอติตังสัตมโนจิตวามุนินโทตังเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานะสัทธมุสลังอิวะ